นี้นะคะแล้ว
เดี๋ยวจะเอาภาพไปให้มีภาพอยู่ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วหมายถึงว่า เราไปลองประธานสถาน แล้วพอทำอยู่คนเดียว โอ้โห บ้าก็บ้า
ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คงมีอากาศแปรปรวนนะคะ ก็ช่วยกันรักษาสุขภาพตัวเองด้วย
ธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำเนี่ย นำโดยท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำเนี่ยวันนี้มา ท่านมาด้วยตัวเอง
ชมพู่นะครับซึ่งเป็น แม่งานนะครับในการจัด Big Day ครั้งนี้นะครับ และสื่อมวลชนที่เคารพครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับท่านรองรัฐมนตรีก็
ในการที่ จะมาในพื้นที่ของ แน่นอนนะครับนำโดย
ตำบล หนองแกแล้วก็ตำบลหัวหินนะครับจากแม่น้ำหรือช่วงปลายฝนต้นหนาวนั้นนะครับ น้ำก็จะท่วมนะครับในปีนี้น้ำท่วมค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย สู่ทะเล แล้วช่วงนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะมีมรสุมในช่วงพฤศจิกาถึงกุมภาแต่ปีนี้มาเร็วนะครับมาช่วงกิจกรรม Big Day ขึ้นมานะครับในของกิจกรรมก็คือเปิดเมือง แล้วก็เรื่อง เกิดโควิดในตลาดฉัตรไชยนะครับท่านก็มาลงพื้นที่เองมาประชุมเป็นประธานแล้วก็ คองเองเนี่ยนะครับตลอดจน ผู้ประกอบการภาคประชาชนเนี่ยรักแล้วก็ห่วงแหนชายหาด
อันนี้ใส่ข้างเดียวพอ
นี่ถ่ายให้
นี่ใส่ข้างเดียวพอ
แต่ตรงนี้สะอาดแล้วนะ ถึงแล้วไม่มีขยะเท่าไหร่
<laughs>